สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมเล่าเรื่องลงใน YouTube มาเกือบจะ100 ตอน ทั้งเรื่องจริงและประสบการณ์และก็จะยังเล่าต่อไป เพื่อรักษางานเขียนของผมไว้ วันนี้ผมจึงปรึกษาหลานชายนายปีนัทพันเมือง ที่เพิ่งจบการศึกษาปริญญาตรีนิเทศศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสวนสุนันทา มาหมาดๆว่า พ่อคุณให้ลูกทำ YouTube ให้มาจนจะ100 ตอนแล้วนะ ยังไม่ค่อยมีใครมาเปิดฟังสักเท่าไหร่ จึงอยากถามลูกว่า ตอนต่อจากนี้จะเอาเรื่องแบบไหนมาเล่าดี หลานชายตอบว่าเท่าที่เขาสังเกต เรื่องที่มีคนมาเปิดฟัง90หรือเกิน100 ครั้ง เป็นเรื่องแนวประวัติศาสตร์เช่นเรื่องการเกิดขึ้นของพายุไต้ฝุ่นเก แล้วพ่อคุณยังมีเรื่องแนวนี้อีกไหมล่ะ ผมตอบว่าถ้าเป็นเรื่องโบราณโบราณแล้วก็ มีเรื่องเด็กวัดบ้านนอกสมัยปีพ.ศ. 2491 อยู่เรื่องหนึ่ง ส่วนนอกนั้นต้องไปไล่เรียงดู วันนี้ผมจึงนำเรื่องในชุดเด็กวัดบ้านนอก ในปีพ.ศ. 2491 มาเล่า และมีชื่อในตอนที่ 4 นี้ว่า ไม่รู้ว่าเซ่อหรือว่าฉลาด เจ้าพันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อายุมากกว่าผม และตัวโตกว่าผม คือพันอายุ 13แต่ผม 12 เจ้าพันเรียนชั้นประถม 3 ชั้นเดียวกับผม แต่มันสอบตกซ้ำชั้นเพราะอ่านหนังสือไม่คล่อง เจ้าพันพ่อแม่ตั้งชื่อให้แบบคนบ้านนอกว่าพัน ที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้มีความหมายอันใด แต่มาวันหนึ่งเมื่อผมพูดเล่นๆกับมันว่า น่าเสียดายนะ ที่พ่อแม่นายตั้งชื่อให้นายว่าพันเฉยๆ นี่ถ้าเติมประเข้าข้างหน้าแล้วแล้วก็ ใส่ทอธงการัน หลังพันไปอีกตัว ก็จะอ่านว่าประพันธ์ ซึ่งฟังแล้วไพเราะและทันสมัยมาก เจ้าพันถามผมว่า ประพันธ์ไพเราะและมีความหมายอย่างไร ให้ผมช่วยอธิบาย ผมอธิบายว่าก็แปลว่านักประพันธ์หรือนักเขียน นักประพันธ์ที่เขียนเรื่องแล้วมีคนเอาไปสร้างเป็นหนังฉายเป็นภาพยนตร์นะ เจ้าพันถามผมต่อไปว่า แล้วหนังเรื่องอะไรบ้างล่ะที่สร้างจากเรื่องของนักประพันธ์น่ะ ผมตอบว่าหนังทุกเรื่องนั่นแหละ ที่ไม่ใช่หนังสารคดีเขาสร้างมาจากบทประพันธ์ของนักเขียนทั้งนั้น มันก็ถามผมอีกว่า แล้วเรื่องอะไรบ้างล่ะ ตอนแรกผมตอบไม่ได้ เพราะไม่ได้ตั้งใจจดจำ พอดีที่โรงภาพยนตร์หรือวิกนายเกลื่อน ที่อยู่ข้างวัดไพศาลสถิตมีภาพยนตร์ไทยมาฉายบ่อย เป็นหนังขาวดำ16 มม.อยู่เป็นประจำแทบทุกสัปดาห์ ขณะที่หนังฝรั่งหรือหนังอินเดียนานๆจะมาฉายสักครั้ง ผมชอบไปยืนดูหนังแผ่นและชอบอ่านใบปิดโปสเตอร์ ทำให้ผมรู้ว่าหนังเรื่องใดสร้างจากบทประพันธ์ของใคร หรือใครเป็นผู้เขียนเรื่อง พอตอนบ่ายๆผมกับเจ้าพันไปยืนดูใบปิดโฆษณาหนังที่วิกนายเกลื่อน เพื่อจะให้รู้ว่ามีหนังเรื่องใดที่กำลังจะมาฉายบ้าง จะได้เตรียมตัวดูผมก็ชี้ให้เจ้าพันดูว่านี่ไงหนังเรื่องโป๊ะล่ม สร้างจากเรื่องของไม้เมืองเดิม นอกจากนั้นก็มีเรื่องแผลเก่าแสนแสบและเสือทุ่ง นอกนั้นก็เป็นโปสเตอร์เก่าและใหม่ที่ปิดอยู่ ซึ่งบางเรื่องฉายไปแล้ว มีเรื่องเสือดำเสือใบ และเสือผาด ที่สร้างจากบทประพันธ์ของป.อินทรปาลิตให้เจ้าพันดู เจ้าพันดูแล้วประทับใจและอยากจะเป็นนักประพันธ์ขึ้นมาบ้าง เจ้าพันไปลบชื่อพันเฉยๆของมันที่สมุดและหนังสือทุกเล่มออก แล้วเขียนทับลงไปใหม่ว่าเด็กชายประพันธ์หนูนาค ทำให้ครูต้องเรียกไปดูว่า ถ้าอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นประพันธ์ก็เปลี่ยนได้ แต่ต้องให้พ่อแม่พาไปขอเปลี่ยนที่ที่ว่าการอำเภอ จะมานึกเปลี่ยนเอาโดยพลการไม่ได้ ไอ้พันจึงน่าจ่อย และผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้น เจ้าพันได้เปลี่ยนชื่อเป็นประพันธ์หรือไม่ เพราะอยู่ร่วมวัดกันแค่2 ปีพอจบชั้นประถม 4เราก็ไปคนละทาง แต่มีอยู่ 2-3 เรื่องที่ทำให้ผมต้องนึกถึงเจ้าพัน และจดจำมาจนบัดนี้ไม่เคยลืม เรื่องแรกต้องกล่าวถึงสภาพภายในวัดว่า ลานวัดปากพะยิงในปีพ.ศ. ในปีที่ผมอยู่ มีต้นมะพร้าวสูงๆขึ้นอยู่เต็มลานวัด อันพระหรือเณรรุ่นเก่าก่อนปลูกไว้ และความที่ลานวัดเป็นลานทรายไม่มีหญ้าขึ้น แถมยังได้ปุ๋ยคนคือนักเรียน ที่มีจำนวนเกือบพันคนฉี่รดลงไปในดินบ้าง ราดน้ำเหลือทิ้งหรือทำเศษอาหารตกหล่นลงไปบ้าง ทำให้มะพร้าวทุกต้นได้ปุ๋ยจากคน ทำให้มีผลโตและผลดก พวกพ่อค้ามะพร้าวชอบมะพร้าววัดมาก พากันมาประมูลขอซื้อขอเช่าเป็นรายปี ทุก2 เดือนพอมะพร้าวแก่จัดเก็บได้ ต้นใดที่สอยถึงเขาก็เอาไม้ไปยาวๆมาสอย ที่สอยไม่ถึงเขาก็เอาคนมาขึ้น วงเล็บแถบนั้นไม่นิยมเลี้ยงลิงกัง ทำให้มะพร้าวที่เก็บได้เมื่อนำมากองรวมกันแล้วกองสูงเป็นภูเขาโลกา และพอคนขึ้นมาขึ้นเสร็จมะพร้าวหล่นกระจายอยู่ทั่วทั้งลานวัด เด็กวัดซึ่งมีจำนวนกว่า20 คน จะถูกเกณฑ์ให้ไปโยนมะพร้าวจากโคนต้นที่อยู่ไกลๆทยอยโยนให้มารวมกองไว้ในที่ใกล้ๆกุฏิพ่อท่านสมปอง เพื่อว่าระหว่างที่เจ้าของมะพร้าวผู้ซื้อ ยังไม่ได้นำรถยนต์มาขนบรรทุกไป มะพร้าวจำนวนเกินกว่าพันลูกจะได้ไม่หายไปไหน และผมกับเด็กวัดทุกคนรู้สึกสนุก กับการไปโยนมะพร้าวมาจากที่ไกลให้มากองรวมกันอยู่ในที่ใกล้ๆกับกุฏิพ่อท่านสมปองมาก เพราะเราจะแข่งกันว่าใครจะโยนมะพร้าวแต่ละลูกไปได้ไกลกว่ากัน โดยแบ่งกลุ่มเล่นกันกลุ่มละประมาณ 4-5 คน กติกาจะไม่พูดถึงว่า ในการโยนแต่ละครั้งมะพร้าวของใครลูกไหนใหญ่หรือลูกเล็กหนักหรือเบา แต่เราจะคิดถัวเฉลี่ยกันไปว่าสรุปแล้วแต่ละครั้งใครโยนไปได้ไกลสุด ซึ่งแน่นอนว่าการโยนครั้งใด ใครได้มะพร้าวลูกเล็กและเบาจะสามารถโยนไปได้ไกลมากกว่าคนอื่นๆการโยนจะเริ่มจากต้นที่อยู่ไกลสุด คือที่อยู่ไกลแถวเขตรั้ววัดด้านใต้ตะวันออกตะวันตก ทยอยโยนมาเรื่อยๆให้ถึงบริเวณร่มมะม่วงคล้าต้นใหญ่ ที่อยู่หน้ากุฏิพ่อท่านสมปองและพ่อหลวงแดง ทำให้เรารู้สึกสนุกและไม่เหนื่อย และความที่ได้เด็กวัดมีจำนวนมาก มะพร้าวจำนวนพันกว่าลูก เราสามารถโยนให้มารวมกองเสร็จในเวลาไม่เกิน1 ชั่วโมงครึ่ง หรือ2 ชั่วโมงทุกครั้ง เย็นวันหนึ่งคุณครูบุญกฤษ ภรรยาชื่อคุณครูประกอง บ้านอยู่ข้างวัดด้านทิศตะวันตก ที่เวลาเราเดินออกจากวัดไปเดินบาตรที่สายท่าจีน จะต้องผ่านหน้าบ้านของท่าน ท่านเป็นครูสอนพวกเรามาทั้งสองคน ทั้งครูทั้งสองเพิ่งแต่งงานกันได้ไม่นานมีลูกหญิงคนแรกอายุราว2 ขวบ พอหัดยืนและเดินเรียกว่ากำลังน่ารักสุดๆวันนั้นคุณครูอุ้มลูกมาวัดเพื่อจะคุยธุระ กับพระบวชใหม่ชื่อหลวงพี่จวน ที่มานั่งคอยดูแลและควบคุมการโยนมะพร้าวของเด็กวัด และนับจดจำนวนของมะพร้าวไปด้วย ว่า มีจำนวนเท่าใด ตอนนั้นพวกเราโยนมะพร้าวมาเข้ากองกันเกือบจะหมดทุกกลุ่ม เหลือแต่กลุ่มของเจ้าพันกับเพื่อนๆ3-4 คน ที่ยังโยนมาไม่หมด คุณครูบุญตรึกและหลวงพี่จวนนั่งคุยกันบนกองลูกมะพร้าว ส่วนลูกสาวของคุณครูยืนอยู่บนลานทราย ห่างจากคุณครูประมาณ1 วา หลวงพี่จวนตะโกนบอกเจ้าพันไปว่า พ่อหยุดโยนได้แล้วระวังจะมาโดนน้อง ที่เหลือให้หิ้วรูมมา เจ้าพันตอบว่าไม่ให้โดนครับรับรองฝีมือเยี่ยมสักอย่าง และเจ้าพันก็โยนมาเรื่อยๆตอนนั้นมะพร้าวที่อยู่ข้างหน้าเจ้าพันมีไม่ถึง10 ลูก ระยะห่างจากกองก็ราว10 เมตร ขณะที่เพื่อนๆอีก 3-4 คนพากันหยุดโยนเปลี่ยนกันอุ้มมะพร้าวทีละลูกมาใส่กอง เพราะกลัวจะโดนลูกสาวครูแต่เจ้าพันเชื่อมั่นในฝีมือว่า สามารถบังคับทิศทางได้ แล้วมะพร้าวขนาดใหญ่ลูกหนึ่งก็กลิ้งมาชนเอาลูกสาวครูล้มลงตั้งยืนส่งเสียงร้องลั่น คุณครูบุญศึกโมโหจนหน้าแดงลุกผลุงขึ้นเดินตรงไปที่เจ้าพันเตะโครมเข้าไปที่ก้นเจ้าพันหนึ่งทีแต่ไม่แรงนักเพราะเจ้าพันยังยืนเฉยและไม่ได้รู้สึกรู้สาสะดุ้งสะเทือนอะไร แต่ความเป็นครูเตือนให้ท่านยับยั้งความโมโหลืมตัวลงไว้แค่นั้น ท่านรีบยกลูกสาวขึ้นมาอุ้มลูบคลำและปลอบโยนให้หยุดร้อง แล้วท่านก็อุ้มลูกเดินกลับบ้าน ส่วนตอนค่ำหลังไหว้พระสวดมนต์เสร็จพ่อท่านสมภารพระใบดีกาสมปองเรียกเจ้าพันมาอบรมให้รู้ถึงความผิดความประมาทของตนที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและอาจถึงเจ็บหนักได้จากนั้นก็ให้มันนอนคว่ำแล้วหวดด้วยหวายประจำตัว3 ที เจ้าพันไม่ได้ร้องเลยสักแกะ เรื่องของเจ้าพันหมดไปหนึ่งเรื่องยังมีเรื่องที่สอง พ่อหลวงทองเป็นพระบวชตอนแก่อายุเกิน50พอบวชท่านศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็ปฏิบัติเคร่งครัดมาก อันที่จริงในวัดปากพะยิงสมัยนั้นพระทุกรูปในยุคสมภารใหม่ ต่างปฏิบัติศีลวัดเคร่งทุกรูป โดยพ่อท่านพระใบดีกาสมปองพระสมภาร ที่ปฏิบัติเคร่งเป็นตัวอย่างให้ลูกวัดปฏิบัติตาม ผมจึงอยากเล่าเรื่องการปฏิบัติเคร่งของพ่อหลวงทอง และเกี่ยวไปถึงเจ้าพัน ปกติในเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ตั้งแต่ตำบลคลังตำบลท่าวัง มาจนถึงตำบลปากพูน พื้นดินจะเป็นทรายล้วนๆยาวเหยียด ไปจนถึงอำเภอท่าศาลาสีชนและขนอม พื้นที่แบบนี้ปลูกได้แต่มะพร้าวสับปะรดกล้วยขนุน และมะม่วง โดยเฉพาะมะม่วงเล็ดล่อ ส่วนพวกทุเรียนมังคุดเงาะไปมีอยู่ใน อำเภอทุ่งสงนาบอนฉวางจันดีลานสกาพิปูนและพรหมคีรี ซึ่งอยู่แต่ภูเขาหลวงที่มีดินเป็นดินเหนียว แต่เพราะพ่อท่านใบดีกาสมปองและพ่อหลวงแดง เป็นชาวตำบลพรหมโลก พอถึงฤดูนี้ ผลไม้จากบ้านท่านจึงหลั่งไหลไปที่วัดปากพะยิง เป็นลำลำเรือโดยล่องมาจากลำธารสายน้ำตกพรหมโลก มาขึ้นจากเรือที่ตลาดท่าแพ แล้วยกเข่งขึ้นหลังคารถสองแถวมาที่วัดปากพะยิง ทำให้พระเณรและเด็กวัดพลอยได้กินผลไม้มังคุดเงาะ และทุเรียนกันอย่างอิ่มหนำสำราญ วันนั้นพอพระฉันข้าวเสร็จ ชาวบ้านก็ประเคนมังคุดเงาะและทุเรียน ทุเรียนที่จะถวายพระชาวบ้านแกะเอาแต่เนื้อในใส่จาน ที่มีปัญหาคือเงาะ เพราะพระจะต้องใช้มีดเจียนหมากเล่มเล็กๆที่พกพามาในย่ามออกมาควั่นเปลือก เงาะให้รอบ ก่อนจะส่งเนื้อเงาะเข้าปากแล้วคายเมล็ดลงกระโถน พระรูปอื่นๆคงจะควั่นเปลือกเงาะฉันกันไปเฉยไม่คิดอะไรมาก แต่สำหรับพ่อหลวงทองท่านถือว่า เมล็ดเงาะยังมีชีวิต คือยังสามารถงอกออกเป็นต้นเงาะใหม่ได้ ถ้าท่านทำให้มีดไปบาดโดนเมล็ดเงาะจะทำให้เมล็ดเงาะตาย ซึ่งเท่ากับว่าท่านทำให้มันตายเป็นอาบัติก็พูดตะคาม พรากหรือทำลายพืช เพราะพระที่วัดนี้ ทุกรูปจะถูกสอนว่า การดายหญ้าในลานวัดหรือแม้แต่กวาดลานวัดแล้วทำให้หญ้าสุดๆมีรากหลุดถอนจากโคน จะเป็นอาบัติศีลและพระวินัยบกพร่องหรือศีลขาดนั่นเอง พ่อหลวงทองจึงเรียกเจ้าพันให้มาหา ส่งพวงเงาะพร้อมจานใบใหญ่และมีดเล็กเล่มหนึ่งให้ กะว่าให้เจ้าพันไปจัดการควั่นหรือหั่นเปลือกเงาะ ใส่จานมาให้ท่านฉัน หลายนาทีผ่านไปเจ้าพันยังไม่นำจานเงาะมาถวาย พ่อหลวงทองจึงบอกเด็กวัดคนอื่นให้ไปตามเจ้าพันมา เจ้าพันก็มาหา หลวงพ่อทองถามว่า ไหนล่ะเงาะที่ให้ไปควั่นเปลือกอะ เจ้าพันตอบว่าผมกับเพื่อนพาไปกินหมดแล้วครับ เพราะเจ้าพันคิดว่าพ่อหลวงทอง ส่งเงาะให้มันไปกิน พ่อหลวงทองโมโหจนลมออกหูและอดฉันเงาะไปในวันนั้น เรื่องต่อมา โรงเรียนศาลาวัด ด้านใต้ของวัดถัดไปจากโบสถ์และต้นประดู่ใหญ่ มีศาลาหลังใหญ่เทพื้นปูนสูงขึ้นมาจาก ดินทรายประมาณ1 ศอก ศาลาหลังนี้คืออาคารโรงเรียนหลังแรก และเป็นหลังประธาน ตัวศาลามีรูปทรงสี่เหลี่ยมด้านเท่า กว้างยาวประมาณด้านละ15 เมตร หลังคามุงกระเบื้องว่าวเกี่ยวบนไม้ระแนง ไม่มีเพดาน เป็นที่หรือเป็นที่สำนักงาน เป็นที่หรือเป็นสำนักงานที่ทำการของครูใหญ่ มีชั้นเรียนและนักเรียนรวมอยู่ในอาคารหลังนี้ มากกว่าอาคารหลังใด ฝาผนังโดยรอบกั้นในแนวตั้งด้วยไม้ระแนง ทีๆจึงไม่ต้องมีหน้าต่าง มีประตูด้านข้าง3 ด้าน พอโรงเรียนเลิกภารโรงจะมาปิดประตูทุกบานและล็อกกุญแจใครจะเข้ามาโดยไม่มีกุญแจไม่ได้ ข้างศาลาด้านตะวันตกมีต้นมะม่วงป่าต้นใหญ่ ทอดเงาร่มรื่นสลับกันไปกับร่มเงามะพร้าว ทำให้ทั่วบริเวณไม่ร้อนแดดแม้แต่ยามเที่ยงวัน ด้านตะวันออกของศาลามีกุฏิแบบเรือนปัญญาใต้ถุนสูง2 เมตรครึ่ง สร้างโดยไม้มีห้องซ้ายขวา2 ห้อง ตรงกลางเป็นห้องโถงยกพื้นสูงขึ้น40 เซนติเมตร ระดับต่ำลงมาจึงเป็นระเบียงและหน้ามุกยื่นมาด้านหน้า มีบันไดขึ้นอยู่ด้านซ้ายและขวา ชายคาเป็นไม้แกะสลักลายสวยงาม ใต้ถุนกุฏิเรือนปัญญาใช้เป็นที่วางโต๊ะเก้าอี้ครูและโต๊ะมานั่งนักเรียน ใช้เป็นที่เรียนได้อีกหนึ่งที่หรือห้อง มีนักเรียนประมาณ40 คน กุฏิหลังนี้ไม่มีพระอยู่ และปล่อยให้รกให้ร้าง โรงเรียนจึงใช้ใต้ถุนเป็นที่เรียนของเด็ก ชั้นประถมปีที่2หลังศาลาใหญ่ที่ใช้เป็นอาคารโรงเรียนหลัก มีกุฏิไม้หลังเล็กขนาด1 ห้อง 1 ห้องนอน อีกหนึ่งหลัง มีห้องโถง1 ห้องมีระเบียงหน้าอยู่ติดบันไดทางขึ้น ปลูกอยู่ริมรั้วใกล้ทางเข้ามาวัดจากด้านใต้ ก็ถูกปล่อยร้างไม่มีพระอยู่อีกเช่นกัน ซึ่งผมจะเล่าต่อไปว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไร เยื้องๆศาลาใหญ่ที่ใช้เป็นอาคารเรียนไปทางด้านหลัง หรือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีสระน้ำกว้างประมาณ8 เมตร ยาวประมาณ15 เมตร ลึกประมาณ 2-3 เมตร มีน้ำปริ่มขอบสระและมีดอกบัวหลวงบานสะพรั่งอยู่ตลอดทั้งปี มีศาลาหลังเล็กๆปลูกยื่นลงไปในน้ำ ทำที่นั่งไว้สองด้านทั้งซ้ายและขวา มีพนักพิงไว้ให้นั่งพักผ่อนชมดอกบัวชมดอกบัวบาน และชมปลาในสระ นี่ก็เป็นผลงานของพระสมภารรูปเก่า ที่เคยอยู่ที่วัดนี้มาก่อน ที่พระที่วัดจะร้าง แต่ในปีที่ผมมาเป็นเด็กวัด สระนี้ถูกทิ้งให้รกร้าง ไม่มีใครมาสนใจดูแล ทำให้ผมรู้สึกเสียดายมากๆ ก่อนหน้าที่ผมจะมาเป็นเด็กวัด ผมชอบนำข้าวห่อมานั่งกินตอนเที่ยงๆกับเพื่อน 2-3 คน พร้อมกับนั่งชมปลาแหวกว่าย พอเราโรยข้าวสุกลงไปปลาก็ว่ายขึ้นมากิน มีปลาชะโดตัวใหญ่ที่ใครลงไปเล่นน้ำหรือยื่นมือลงไปวักน้ำ ปลาชะโดจะกัด ทำให้ไม่มีเด็กคนใดกล้าลงว่ายเล่น ทำให้สระนี้มีน้ำใสนิ่งสะอาดและไม่เคยถูกใครรบกวน นอกจากจะมานั่งชมปลาและชมดอกบัวกัน ใกล้สระน้ำมีกุฏิไม้หลังเล็กๆอยู่อีกหลัง เคยเป็นกุฏิของท่านสมภารเก่าที่สึกออกไป เพราะเกี่ยวข้องกับสตรีเพศถึงขั้นปาราชิก และได้สละเพศออกไปเป็นข้าหบดีผู้มั่งคั่ง แถมยังมีคนนับหน้าถือตาให้ความเคารพและยำเกรง ปลูกบ้านอยู่ห่างไปทางด้านใต้ของวัดประมาณครึ่งกิโลเมตร นี่คือสาเหตุที่ผมแย้มๆให้ท่านทราบก่อนนิดหน่อย ถัดไปทางด้านตะวันตกสุดที่ดินของวัดติดกับที่ลุ่มมีน้ำขัง มีศาลาหลังใหญ่กว้างปลูกทอดยาวไปตามทางทิศเหนือและใต้เป็นศาลาโล่งไม่มีขวาผนังหันหน้าเข้าสู่ลานวัดพื้นศาลายังเป็นดินทรายและฝุ่น เนื่องจากสร้างในสมัยสมภารรูปเก่า ที่สร้างไม่ทันเสร็จโดนอาบัติปาราชิกเสียก่อน ไม่เช่นนั้นคงจะสร้างเสร็จสมบูรณ์และสวยงาม เวลามีพิธีกรรมเช่นเทศกาลเดือน10กฐินหรือสงกรานต์จะอยู่คนได้หลายร้อยคน โรงเรียนจึงมาใช้บางส่วนของศาลาเป็นที่เรียนอีกที่ โดยวางโต๊ะเก้าอี้ครูกระดานดำโต๊ะและมานั่งนักเรียน ให้เด็กๆชั้นประถม3และประถม4มาเรียนได้อีก2ห้องเรียน ด้านทิศเหนือของอาคารเรียนหลังที่เป็นประธาน มีต้นประดู่ต้นใหญ่ โคนต้นขนาดผู้ใหญ่ 5-6 คนมายืนกลางแขนจึงจะโอบรอบ เคยได้ยินคนแก่บางคนพูดว่าประดู่ต้นนี้มีอายุเป็นร้อยปี ทุกๆต้นฤดูฝนที่เด็กเปิดเรียนใหม่ ประดู่ต้นนี้จะออกดอกเหลืองสะพรั่งไปทั้งต้น ยามลมพัดดอกประดู่จะโปรยกลีบเหลือง ลงโรยรอบโคนต้นมองดูสวยงามดั่งทองคำที่โปรยปลายลงมาจากสวรรค์ทรงกลิ่นหอมรวยรื่นชวนให้มานั่งพักผ่อนเป็นยิ่งนัก ในทรงพุ่มประดู่มีนกนานามาอาศัยจับเกาะหาตัวหนอนบินไปบินมาและขับร้องเริงสำราญอยู่ตลอดทั้งวัน รอบโคนต้นประดู่มีผู้มาก่ออิฐโบกปูน ทำเป็นแท่งวงกลมคอนกรีต มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ6 เมตรสูงประมาณ1 เมตรไว้โดยรอบ สถานที่นี้จึงกลายเป็นโรงอาหารของนักเรียนและครูเพราะจะมีแม่ค้านำอาหารมาตั้งขายรอบๆแท่นโคนประดู่ พวกเด็กๆรับขนมแล้วก็ไปนั่งกินกันบนแท่นคอนกรีต ในตอนกลางวันของวันเสาร์หลังโรงเรียนปิดหรือ หลังโรงเรียนปิดครึ่งวัน และวันอาทิตย์หรือวันสำคัญที่โรงเรียนปิด ผมชอบมานั่งนอนฟังเสียงนกและแหงนหน้าดูนกบนพุ่มประดู่ ส่วนในวันที่โรงเรียน เปิดตอนบ่ายๆที่อากาศร้อนครูมักจะนำเด็กๆมาเล่นกายบริหาร หรือมานั่งรวมกลุ่มฟังครูเล่านิทานเพราะอากาศจะเย็นสบายดี ถัดไปจากต้นประดู่ มีโบสถ์ที่ผ่านการฝังลูกนิมิตไปแล้ว แต่ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะสมภารรูปเก่าสึกไปมีภรรยา และโบสถ์ยังขาดสิ่งสำคัญคือหลังคา แต่พระสงฆ์ก็สามารถใช้ทำสังฆกรรมได้ เพราะเพดานโบสถ์เป็นคอนกรีตมีลักษณะเหมือนหลังคาตึก เมื่อฝนตกลงมาเพดานโบสถ์ทำหน้าที่แทนหลังคา และน้ำที่ขังอยู่บนเพดานจะไหลลงมาออกจะไหลออกมาทางรูด้านข้างๆที่ช่างทำไว้โดยรอบ ด้านหลังโบสถ์เป็นดินถม เป็นลานที่เชื่อมต่อกับบันไดทางขึ้น ซึ่งยังไม่ได้ลาดเทปูนแต่ถมดินไว้ มีมะละกอต้นสูงกับต้นทับทิมขึ้นอยู่อย่างละต้น วงเล็บน่าจะมีคนปลูก แต่ทั้งสองอย่างขึ้นงอกงามมากมีผลดกเนื่องจากดินที่นำมาใส่เป็นดินเหนียวปนทราย ขณะที่ลานวัดทั่วไปเป็นทรายล้วนๆ ปลูกพืชใดไม่ค่อยขึ้นนอกจากมะพร้าวมะละกอต้นสูง มีผลโตและยาวใหญ่ แต่ผลของมันอยู่สูง จนไม่มีใครสามารถเก็บได้ หากไม่ปีนขึ้นไปหรือใช้ไม้ยาวๆถอย แต่ทับทิมไม่ทันแก่จัด จะมีเด็กซึ่งไม่รู้ว่าเด็กวัดหรือเด็กนักเรียน มาเก็บเอาไปเสียก่อนที่จะแก่จัดทุกครั้ง ต้นไม้สองต้นนี้ถูกปลูกไว้ในที่ ที่สมภารรูปเก่ายังไม่สึก ในศาลาหลังประธาน มีครูสอนประจำชั้นอยู่4 คน คือครูใหญ่ชื่อนายสวัสดิ์ นามสกุลสางสุข เป็นครูสอนประจำชั้นประถมปีที่2ครูสวัสดิ์มีพื้นความรู้เรียนจบม.3 ในสมัยนั้น ซึ่งก็ยังสูงกว่าครูผู้หญิง2 คน ที่ชื่อครูสำอางกับครูประกอง ที่ว่ากันว่าเรียนจบชั้นประถมปีที่4สมัยนั้นใครที่เรียนจบชั้นประถมปีที่4สามารถสมัครไปอบรมแล้วก็กลับมาเป็นครูสอนในโรงเรียนประถมได้ ส่วนคนมีความรู้ในท้องถิ่นที่เรียนจบชั้นม.6 แต่ไม่ยอมเป็นครูเพราะเห็นว่าครูมีเงินเดือนน้อยมีอยู่2 คน ที่ผมรู้จักและอยากจะนำมาเล่า แต่สำหรับตอนนี้ ต้องขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ ใน YouTube พันชุมพรและ Facebook ไปบุญพันเมืองนะครับขอบคุณครับ